สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็ อยู่ที่ บ้านผาหลักนะครับ ตำบลยอดสองแควน่านนะครับ ก็ตรงนี้เป็นจุดพักรถนะฮะ มีห้องน้ำให้เข้าปั๊มน้ำมัน เอาส้มโอครับแถวนี้เยอะ โอ้ เจอมะแขว่นสด นะครับ นี่มะแขว่นสดนะ กำเท่าไหร่ครับเนี่ย
น้ำมาแกงนิดมันแต่นะ น้ำไปยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อ นี่มะแขว่นแห้งนะครับ นี่ครับมะแขว่นสด
เนี่ย เอาสุโคเว้ย
นี่ครับ ใครไม่เคยเห็นนะครับ นี่มะแขว่นสดนะฮะ
มีบ่มี
กำลังเอามาเนี่ยเจ้า
อากาศเย็นสบายครับ ตรงนี้เป็นร้านค้ากลางทาง โอ้ เยอะเลย
เอาเขาซื้อเขามา
อย่างนี้ถุงเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
ถุงละห้าสิบบาท
ห้าสิบ สดยี่สิบแห้งห้าสิบนะครับ มีมาม่าขายด้วย
ยังไงแบบนี้สักหน่อย
น้ำพริกข่า น้ำพริกลาบครับ
อ่าอันนี้จะ
นี่ครับ รถเชียงรายน่าน ซื้อมะแข่นสดอยู่ครับ เอาถุงหนึ่งครับ
ยี่สิบบาท
เดี๋ยวไปดูอีกอย่างอื่น
ต่างหาก
น้ำครับ ชิมนะฮะ
ยี่สิบบาท
อืมเอาส้มโอยี่สิบบาทครับ อืม รสชาติซ่าดีครับมะแข่น ครับ ซื้อมะแข่นสดมาครับ อยู่กลางทางครับ รถ เชียงรายน่าน ไปกันต่อครับ